ไร่ละตันกว่า
ไร่ละตันกว่า
ผ่านพร้อมกัน
ถามพร้อมกันเลยอ๋อ
สามครั้งแล้ว
แสดงว่าพอ
ครั้ง
ปีเดียวสามครั้ง
เขียวตลอดแน่นอน
แน่นอน
ต้องบอกแจ๋วแจ๋ว
ระหว่างเราปลูกห้าแถวกับปลูกสามแถวพี่ว่าใครเสร็จก่อนอะไอ้สามแถวมันก็เสร็จก่อนไปก่อนดิเออแล้วพันข้าวโพดเขาให้เราฟรีหรือเราก็ซื้อเขาอะ เออ ต้นไม่ผ่าน
เมียเมียต้อมนี่จ้ะ รถไปแล้วยังก็ทิ่มตามตัวที่จะ
ทำใจไม่ได้ใช่ไหม ถึงทำใจไม่ได้ โอ้โหเขียวมากเลยนะ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ผมพามาเที่ยวชมข้าวโพดของพี่บน
สวัสดีครับ
ครับพี่บนที่เห็นนี่คือข้าวโพดอายุกี่วันกี่เดือนแล้ว
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
ครับ
อ่าสี่สิบห้าวันฉีดไปกี่รอบแล้ว
สี่รอบแล้ว
สี่รอบแล้ว
สี่รอบ
สี่รอบ
เจ็ดวันฉีด
เจ็ดวันฉีดใช่ไหมครับพี่เจ็ดวันฉีดแล้วเคยใช้ระบบของผู้จัดการมันมาไหมหรือว่าครั้งแรก
ใช้
เป็นเป็นปี
เป็นปีเลยวะ
เคยใช้แล้วนะแล้วก่อนหน้านั้นเป็นไง
ดีครับ
ดีใช่ไหมดีก็เลยใช้ต่อมาเรื่อยๆทีนี้ผมถามพี่บนนิดนึง
ใช้ต่อเลยมันก็ใช้
ตอนที่ว่ายังไม่ได้ใช้ของระบบผู้จัดการมันน่ะมันได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้อย่างนี้ครับใบมันจะแดงกว่านี้
แดงกว่านี้อันนี้เขียวดี
นี่เขียวตลอด
อ่าเขียวตลอด เป็นไงบ้างประทับใจไหม
แน่นอน
แน่นอน
เดี๋ยวต้องบอกแจ๋วแจ๋วเนี่ยคนที่ยืนอยู่ตรงกลางอ่ะเป็นคนแนะนำใช่ไหม
จ้า
เขาบอกว่าตอนแรกพี่บัวใช้อะไรเขาใช้ทางดินกันพี่ช่วยพี่บัวใช้ทางบานนี่บ้าเปล่าเนี่ยเขา
เออเขาว่าที่แรกเขาก็ว่าพี่บัวเป็นบ้าเองนะเนี่ยตะบนอดใจไม่ไหวบ้าด้วยกัน
ทราบข่าวว่ามีคนร่วมอุดมการณ์อีกคนหนึ่งสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงลุงชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
หนุ่มน้อยของเรา
ลุงชาติลุงชาติ
ลุงชาติ
ลุงชาตินะคะ
ลุงชาติใช้ระบบของผู้จัดการมันมายังหรือว่าเพิ่งเพิ่งใช้ปีแรก
ไปพร้อมกัน
สามแล้วนะ
ครั้งที่สามแล้ว
โอ้โหครั้งที่สามแล้ว
เดี๋ยวพี่บุญครั้งที่อะไร
ครั้งที่สามพร้อมกันเลย
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ลุงชาติทำข้าวโพดมากี่ปีแล้ว
ก็สามปีเลย
สามปีแล้ว
เพิ่งทำใช่ไหม
เพิ่งเพิ่งทำใช่ไหม
ทำเนี่ยผ่านพร้อมกัน
ทำพร้อมกันเลยอ๋อแสดงว่าพอ
ครั้ง
ปีเดียวสามครั้ง
อ๋อปีเดียวเดี๋ยวนะปีเดียวกี่ครั้งนะ
ปีเดียวสามครั้งแสดงว่าพี่นี่ปลูกข้าวโพดปีละสามครั้ง
ครับ
ทำข้าวโพดอย่างเดียว
อย่างเดียว
ปลูกเสร็จใส่ต่อปลูกเสร็จใส่ต่อ ถึงว่าควิกขัดตลาดเลย พี่น้องครับหลังจากถ้าเกิดในกรณีอย่างของลุงชาติพี่บนพี่บัวนะฮะถ้าลักษณะอย่างเงี้ยพอหลังจากที่เอาข้าวโพดออกไม่ต้องเผานะต่อไปไม่ต้องเผา รู้ว่ามันหายากกรณีหายเอาควิกฉีดเลย ฉีดพ่นเลย เสร็จแล้วเอาผ่านสามลงครับไถไถเสร็จแล้วค่อยแปรค่อยหยอดหนึ่งมันจะกลายเป็นปุ๋ยให้เรานะครับ แล้วมันจะทำให้จุลินทรีย์ในดินเพิ่มขึ้น ต่อไปมันจะเน่าไว
รถไม่ค่อยถ่ายให้เราสิ
มันจะไม่เน่าไว แล้วปัญหาเรื่องของ
ควาน ควานช้างก็ไม่เข้าผู้การข้อรองเถอะ
รถไถไม่เข้าผู้การ
ควานช้างก็ไม่เข้า
รถไถก็ไม่อยากถ่ายให้เรา
อืม
อืม
นี่นี่คือนี่คือปัญหาที่เราลง
ปัญหา
เออใช
พื้นที่
ปัญหา
่
ปัญหาที่จริงปัญหาจริง
ทีนี้ทีนี้ ถ้าเราลองใช้ควิกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเน่าไว คืออาจจะไถ ไถแค่สลบสลบ
มันอุ่นคานเข้าด้วยเนี่ย
เข้าใจพี่ทีนี้ถ้าว่าเราไปทำอย่างนั้นน่ะในอนาคตอ่ะ
อืม
ดินเราก็จะเสื่อมไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยมันก็จะเสียหายไปเรื่อยเหมือนเหมือนอ่าพี่บุญน่ะเนาะ
ครับ
แค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วไปอดหลับอดนอนด้วยอ่ะ และไปทำงานด้วยจะทำอยู่ได้กี่ปีอ่ะจะไหวไหม
ไม่ไหว
ดินเราก็เหมือนกันต่อไปดินเราก็แย่เลยเอ๊ะเมื่อก่อนมันเคยได้ทำไมไม่ไม่ได้เพราะเราไปเชื่อเรื่องของว่ามันไม่ไหวมันไม่เข้าวันนี้ไม่ต้องให้มันเข้าก็ได้เอาแบบรูดๆก็ได้ยังไงก็ได้ สักเจ็ดแปดวันเดี๋ยวมันจะ มันจะเริ่มเน่ามันจะเริ่มเน่าหลังจากนั้นให้ทิ้งเวลาไปสักเจ็ดวันหรือสิบวันแล้วค่อยมาไถกบ มันจะนุ่มขึ้น อย่าไปคิดว่าไถวันเดียวมันจะเน่ามันจะไปเน่าได้ยังไงเล่าใช่ไหมเล่าเออ
อะไรวะ
มันต้องใช้หลายวันดังนั้นเราก็ต้องวางแผนว่า ยอมยอมก็คือพออันนี้ปุ๊บไม่เผาละ ฉีดเลยฉีดเสร็จปุ๊บ ได้สักวันสองวันก็มาไถ
ยานี่มันจะต้นอั้นต้นใหญ่
ก็อย่างก็เขาเกี่ยวไปวันก่อนก็จุดพวกนี้ก็ว่าไถไปนะ
มามามาไถ อืม
พอหยอดอีกก็ไม่ได้ใส่ยา
อ่า
โอ้โหแล้วเขาก็ไม่ได้ปรุงดินเลยสิคะ
ถ้าอย่างนี้นะครับลุง ปัญหาต่อไปจะเป็นอย่างนี้ครับลุง
อืม
เนาะจะเป็นอย่างนี้ ถ้าวันนี้ลุงไม่รีบฟิตร่างกายเนาะร่างกายตัวเองก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้นอนด้วย แล้วก็กินเหล้าหนักด้วยข้าวก็ไม่กินด้วย
นี่ไม่กินนะเขาเรา
อ่าแล้วมันจะเป็นยังไง
แม่
สมมติสมมติก็แย่ไหม
สมมติสมมติ
สมมติ
แย่
เย่
มันก็มีมั่ง
อ่าดังนั้นเราเปลี่ยนใหม่เรากินอาหารที่ดีนอนพักผ่อนดูแลสุขภาพดีอ่าร่างกายเราก็เริ่มแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นดินเราก็เหมือนกันครับปีนึงอ่ะสามรอบมันไม่ได้พักเลยอ่ะ
ไม่ได้พักเลย
เออเราก็ต้องพักดินอย่างน้อยสิบห้าวันสิบห้าวันก็ยังดี
นี่ไม่
ถ้าเรามันไม่เข้า
นี่ไม่ถึงสิบห้าวันดิ
อ่า
เจ็ดวัน
เจ็ดวันไถ
เจ็ดวัน
เจ็ดวันเจ็ดวันฉีด
มันไม่ได้เพราะว่าสักพักเดี๋ยวมันจะเกิดโรคระบาดในอ่าในข้าวโพด เพราะเหมือนเราอ่ะเราไม่ได้พักเลยทำงานที่ตลอดยี่สิบสี่อ่ะ
ใช่ ใช่
ไม่พักเลยอ่ะ ไม่ต้องเชื่อผมลองไม่ต้องนอนดูนะ
เชื่อสิ
เอาแล้วเราไม่ไหวอ่ะแล้วดินมันจะไหวไหมเล่า
ไม่ไหว
เอาอีกแล้วไอ้พวกนี้เอาอีกแล้วไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันก็จะสไตล์ประท้วงคราวนี้แหละ มันจะเกิดโรคในข้าวโพดนะครับหนอนเนี่ยมันแล้วหนอนมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
นอนเยอะขึ้น
มันผิดมันมันมันผิดการใช้ยาพันนี้ก็ใช้ปุ๋ยดูดิเขาใช้ปุ๋ยเขาไม่ใช้ยา
สมัยก่อนมันไม่มี อืม อืม
โอ้โหใส่หลายนะนี่
เหรอ
โอ้
โอ้เขาใส่ทิ้ง
บอกกันก็ไม่เชื่อเนี่ย
เป็นสิบ ไม่ต้องไม่ต้องเอาใครละไอ้บัวซะก่อนเนี้ยที่เคยมาป่ามันนะ
สิบลูกทีอะลูกที ต่าง
อ่าอ่า
กระโพดมันได้ยัดหาแล้วเพิ่งมาใช้ยา
เออนี่
อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นพี่บุญ
เออเออ
พี่
นี่ก็ตามอย่างไอ้บัวมันนะ
พี่บุญนะ
อ่าแต่จากญี่ปุ่นมาโอเคเยี่ยม
พี่บุญพี่บุญบอกว่าฝักอะไรนะมันมันอั้นอะไรนะเมื่อกี้เห็นบอก
ต้นมันอั้นใช้ยาเนี่ย
ใช้ เออใช้ใช้ยา
ต้นอั้น
ต้นอันคือต้นต้นใหญ่
เดี๋ยว
ต้นใหญ่
คือของลุงอ่าพี่บุญคือถ้าต้นอันคือต้นใหญ่
อ่า
เออ
พอต้นใหญ่ท้องใหญ่เนาะ
อ๋อ
ครับ
ฝักก็ต้อง
ต้นใหญ่
ใหญ่อ่าหลักกันอย่างนี้
เออ
แล้วทำมาสามครั้งสามครั้งเป็นยังไงมั่งอะ
ปีนี้ มันดีตลอดเลยครับ
ดีตลอดได้ผลผลิตยังไงมั่งคะ
ตลอด
โอ้โหผลผลิตมันได้นั่นแหละไร่กว่าไร่กว่าไอ้ตันกว่าไร่ละ
ทำ
กว่า
ตันกว่า
ขวา
ปลูกข้าวโพดเท่าไหร่กี่ไร่นะตรงเนี้ย
สี่ไร่ไร่ละตันกว่า
ไร่ละตันกว่า
ไร่ละตันกว่า
วันนี้เอาง่ายๆเขาซื้ออยู่ที่เจ็ดพันกว่าเอาง่ายๆ
ได้ไหม
เจ็ดพันเก้าเมื่อกี้พี่
อ่า ไร่ละหมื่นได้อยู่แล้วนะ
พี่ธวัฒน์บอก
ไร่ละหมื่น นะถั่วถั่วเฉลี่ยไร่ละหมื่น
อันนี้อันนี้ราคาราคามันลง
ราคามันลง
อืม
รอบแรกตะบนได้ตั้งแปดหมื่นกว่า
เลือดแปดบาท เนี่ย
นั่นแน่
ใช่แปดกว่า
สี่ไร่อะ
ชีไรนี่
ก็พี่
สี่ไร่แปดหมื่นกว่า
โอ้ทีไรรุ่นรุ่นแรกรุ่นแรกได้เยอะ
โอ้ฮะ
ต่อต่อครั้ง
โอ
นี่แหละ ต่อ
ต่
้
ครั้งต่อ
อครั้ง
ต่อ
ครั้ง
แล้วทำ
ครั้ง
ปีนึงทำสามรอบ
ของลุงคนแก่ กะชีชีไรใช่ไหมลุงชาติได้
ลุง
ห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ดพัน
นะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันมันรอบที่ช่องไม่ใช่เหรอ
แล้วทำสามครั้ง
นะ
รอดที่รอบ
รอบแรกได้เจ็ดพันกว่านะ
เออเจ็ดพันกว่าเจ็ดเจ็ดหมื่นกว่าไปแก
นี่เจ็ดเจ็ดหมื่นกว่านะรอบแรก
เออรอบแรกอะ ได้แปดบาทเท่าไหร่เก้าบาท
รอบที่ช่องได้
เก้า
คือ
ได้ห้าหมื่นกว่า
บาทรุ่นนั้นเร็วแรกอะ
คืออย่างนี้เอาอย่างนี้รับเงินจนหมื่น
รับเงินจนหมื่น ทีนี้
รับเงินอย่างเดียวรับเงินอย่างเดียว
ก็แปลงนี้เนาะที่ผมจะแนะนำอยากจะให้ดูแลเรื่องของอย่างเงี้ยพี่บนครับสามารถพี่บนดูเลยถ้ามันห่างไหม
ค่ะ
เออ
พี่บนห่างไหม
ห่างนี่นี่นั่นหน่อย
มันจะสวยมากดังนั้นจับแขนแม่บ้านเนี่ยมันมันห่างมัน
สวย
ไม่
สวยนี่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 พี่บน
ดีนั่นนั่นนั่น นั่นแหละ
ถ้ามันหี่เงี้ยไหมนุ่นสามไหมคือภาษีละสามเนี่ยสองเห็นไหม
โอ้
ครับ
เออ
เนี่ย มันแย่งกันมันไม่
มัน
แย่งกันแย่ง
ไหว
แย่งกัน
ไม่โตด้วย
พี่แย่งน้องน้องแย่งพี่ก็ดึงกันรถ
ก็ดูดูตัวอย่างก็ได้นะเขากำลังเกี่ยวนะ
แต่ถ้า อ่า อ่า
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
ข้าวโพด เอาแบบนั้นน่ะรวย
เนี่ยอ่าตอนแรกตอนแรกเขาก็บอกว่า
อ่า
จะถ่ายทิ้ง
จะถ่ายทิ้ง
มันห่าง
วันนี้เป็นไงโอ้โหโชคดี
โชคดีไม่ไถ
ถ้าเขาเขาถ่ายทิ้งเขารู้เหลือปลายสองไร่
อ้าวมาแล้วพี่ธวัฒน์ขับมาเต็มอุ้มแล้วเต็มอุ้มแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับไปรับตังค์แล้วไปรับตังค์แล้วไปเลย
มารับตังค์แล้วนะคะ
อันนี้คือน้องกำลังเอา จากประสบการณ์ของพี่บนเนาะทำมาสามรอบได้ดีทุกรอบแต่รอบนี้ผมก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเนาะอยากจะให้พี่บนน่ะคุยกับแม่บ้านนะครับให้ปลูกห่างกว่านี้อีกนิดนึงเราสังเกตแล้วว่าถ้าเราปลูกถี่มันไม่โตปลูกสามปลูกสองมันไม่โตสู้ปลูกเดี่ยวไม่ได้นะอันนี้ข้อแรกให้ปรับเรื่องของระยะปลูกให้มันห่างเพิ่ม
นั่นแหละเดี๋ยวก็ดูแปดไร่เดี๋ยวผมจะหยอดแปดไร่
มันอ่ามันจะประหยัดเรื่องของต้นทุนเรื่องของการใช้เม็ดพันธุ์และการโตก็จะโตดีขึ้นถ้าปลูกห่างสองดูแลเรื่องหนอนตอนนี้หนอนลงเนาะทีเนี้ยหนอนนะให้ถ้าจะฆ่าหนอนให้ตาย พี่น้องจะต้อง ประมาณทุ่มนึง เอาวันนี้ต้องต้องสลัดเลยเอาแบตเตอรี่เนี่ยติดหัวเลยนะใส่เสื้อกันฝนกันเนี่ยแล้วก็ปิดดีๆฉีดกลางคืน
ตัวนี้
หนอนมันจะตายเพราะว่าให้ท่องไว้ ดีเช้าร้ายเย็น
ครับ
พูดดิ ดีเช้า
ดีดีเช้าไหลเย็น
ร้ายเย็น ดีเช้า
ดีเช้าไหลเย็น
ร้ายเย็นให้ท่องคาถาเลยอะไร
อ่า
ตัวดีพวกตำรวจหมอพยาบาลเขาจะมาตอนเช้าวีวอวีวออ่าแต่ตอนเย็นคือ
ไม่ว่า
ตอนเย็น
ร้ายเนาะพวกโจรผู้ร้ายคนไม่ดีมันจะมามุมตึกใช่ไหมมันจะมาดักปล้นเราไม่มี โจรที่ไหนมันมาดักปล้นตอนเช้า
อ่า
มันจะตอนมืดดังนั้นถ้าเราไปฆ่าตำรวจตายซะเป็นไงโอ้โหหนักเลย
โอ้หนัก
ถ้าเราฆ่าโจรเป็นไงโอ้โหช่วยชาติ
เออ
<laughs> ดังนั้นให้เราไปตอนเย็นๆ
เออ
ก็ฉีดตอนเย็นๆแล้วเราก็จะเจอหนอนนะครับนะฮะอันนี้ก็คือช่วยกันนะครับช่วยกันก็ฝากพี่บนไว้สองเรื่อง
ครับ
นะครับในการทำข้าวโพดแล้วก็ที่อีกเรื่องนึงสุดท้ายแปลงนี้ ไม่ว่าแปลงไหนปุ๋ยพืชนะครับพี่น้องพี่บัวพี่บนแม้กระทั่งลุงชาติเองครับผมจะบอกว่าพืชมันกินอาหารได้สามทางครับลุงหนึ่งทางใบ สองลำต้นสามรากแต่ระบบปุ๋ยกันมันเราให้กินสามทางอยู่แล้วหนึ่งเราฉีดทางใบใช่ไหม
ครับ
โดนลำต้นไหมพี่พี่โดนไหม
โดน
แล้วถ้าฉีดแล้วปุ๊บมันค้างบนฟ้าหรือมันตกลงดิน
ลงดิน
มันลง
ลงดินมันก็ได้กินดินอีก
ที่ดิน
ครับ
เราพอแล้วเราไม่ต้องเอาปุ๋ยเม็ดไปเสริมแล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าว่าต้นไหนมันโตไม่ทันทำไงครับยี่สิบไปห้าเคยใช้ยี่สิบใช่ไหมเราใช้สี่สิบ
ครับ
โคกุเคยใช้ยี่สิบเราใช้ทุกอย่างสี่สิบเลยเรา
เร่ง
เด้ง
ไปเร่ง
เด้ง
ฉีดเจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีด
อืม
นะอ่าตัวไหนครับตัวไหนที่เราเร่งอ่าตัวนี้ ถ้าตัวนี้ใส่สี่สิบอยู่แล้วใส่สี่สิบอยู่แล้วเนาะ
ครับ เลยยี่สิบ
อันนี้เป็นสี่สิบอยู่แล้ว
ยี่สิบห้าห้า
ถ้าว่าต้นไหนมันเล็กมันจ่อย ให้เพิ่มจากยี่สิบเป็นสี่สิบ
ยี่สิบเป็นสิบครับ
อ่าอันนี้ยี่สิบเป็นสี่สิบ
ครับ
นี้เร่งจ่อย นะเร่งจ่อยถ้ามันเจ็ดวันมันช้าไปห้าวันฉีดห้าวันฉีดฉีดสักสองงวดมันทันที่เขาแล้วไม่ต้องใช้ปุ๋ยเม็ด
ไอ้นี่นี่ไม่ใช่นะเนี่ยที่เลี้ยงต้น
นะ อ่านี่นี่นี่
ในในใน
นี่ไงนี่
นี่นี่
เร่ง
เออนี่
อ่าเขียวนี่เร่งต้นเลย
อ่าอ่า
เลี้ยงต้นสูงโต
อ่า
ครับ
นะพอมันโตได้ที่ปุ๊บ
เขา
มันโตได้ที่ปุ๊บเดี๋ยวเรามาเร่งฝักนี่
เออนี่
นี่เร่งฝักคือตัวนี้
ครับ
นะ
เขาใช้เขาใช้กันสองฝานี่ล่อสามฝาแล้ว
พอเริ่ม อ่า
โอ้
อ่า
ใส่เลยสี่ฝาเลยไอ้สองสองฝาเลยใช่อย่าง
เดี๋ยว ใส่สามเลย ลุง
สามผม
ลุงชาติบอก
ลุงชาติบอก
ใส่สามทั้งนั้น นี่เขาใส่สองนะ
โอ้โห
ครับ
ผมใส่สามทั้งนั้น
อืม
เดี๋ยวไปดูของลุงจะเป็นยังไงนะฮะ
เออมาดู
นั่นหมายความว่าบางครั้งเราเคยติดปุ๋ยเม็ดเนาะวันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
นะเราใช้เร็วกว่า
ลุงไม่เคยจ้างใครกรีด
นะ ระหว่างลุงไปซื้อมะเขือกลับไปซื้อแกงถุงอันไหนเร็วกว่า
คนเท่านั้น
แกงถุงเร็วกว่าเนาะ เร็วกว่าของเราคือแกงถุงอยากจะกินอะไร
กินเลย
เอาไอ้นี่ถุงนึงเอาไอ้นี่ถุงนึงอันนี้ถุง
ไปซื้อซื้อมะเขือมากว่าจะมาหั่นแกงอีก
แล้วก็ กว่าจะมาหั่นไม่พอดีแก๊สหมดด้วยโอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
นะ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลย
ค่ะไม่ได้กิน
หิวก็หิววันนี้เปลี่ยนใหม่นะลุงเนาะเปลี่ยนใหม่เราเล่นแกงถุงเลยนะครับผม
สามครั้งแล้วอยากจะฝากอะไรกับพี่น้องมากคะพี่บุญ
เนี่ยใส่ยาตัวเนี้ยดีที่สุดเลย
ระบบพิการมันเนาะ
ครับ
เออใช้ระบบผู้จัดการมันครับ
ครับครับ
ไม่ผิดหวัง
มีผิดหวัง
อืม
เขาจ้างให้พูดไหมเนี่ยฮะเขาจ้างให้พูดไหมเนี่ย
ดีจริง
บ่ได้จ้างจักบาท
ๆไม่จ้าง
พูดจากใจเนาะ
ครับพูดจากใจใจอ่ะพูดจากใจจริงเนี่ย
พูดจากผู้ใช้จริง
อืม
เนี่ยที่ที่ใส่
เมื่อก่อนเป็นไงเราเห็นพี่บัวฉีดแล้วเอาเอาความรู้สึกแท้ๆเลยเราเห็นแล้ว
ทำมาเนี่ยมันดีตลอด เออเห็นของไอ้บัวเนี่
แรกๆอ่ะแรกๆเอา
แรกๆเอารู้สึกไง
ยไอ้บัวมันเขียวดี
ไม่ตอนแรกก็เห็น
อืม
ต้นมันก็
ของเขาอะเห็นของเขาฉีด
โตดี เห็นต้นโตอะไรดี
น่าใช้ของนะมันทำแรกๆอ่ะมันไม่ได้กินแล้ว
ที่เขาใส่ปุ๋ยกันเป็นซิบๆมันไม่ได้ผลอย่างเนี่ย
ใส่ปุ๋ยมันมันเป็นนิสัยดินแท้
เนี่ย
อืม
พอมาทำหนสองเอ๊ะบวนไปเอายาอะไรมา
ยาเนี่ย ถึงบอกถึงบอกบอกให้เมียมาหาไอ้บัวเลยสั่งให้บัวสั่งให้
วันนี้ก็
ใครก็ว่าแพงก็ไงก็สั่ง
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บัวเลยเนาะที่ว่ามามอบสิ่งดีๆให้
อ่าขอบคุณพี่บัวเนาะ
ขอบคุณมันเลย
กับพี่น้องด้วยกัน
ต้องขอบคุณ
อืม
อืม
ต้องขอบคุณเขาเลย
ก็ได้ได้ดีก็เพราะมันนี่เลย
เนี่ย
เฮ้ยตบมือตบมือให้หน่อย
ตบมือให้พี่เลยครับ
โอ้โห
เรื่องเรื่องจริงเรื่องจริง
เฮ้ย คนจริงนะเนี่ยคนจริง
เรื่องจริงเรื่อง
จริง
นะเนี่ย
จริงลุง
จริงกันเนี่ย
คนจริง
ชาติจริงครับ
เรื่องจริง
เนี่ยปุ๋ยไม่ต้องเปลืองแล้วเขาอ่ะ
คนจริงนะพูดจริง
แต่ผมโชคดีอะไรอย่างไหมครับผมโชคดีที่ลุงชาติเป็น เอฟ ซี ผม
เออ
และลุงชาติเองแกไม่ใช้ปุ๋ยทางดินเลย
เออ
และไปดูกันว่ามันเป็นยังไงแค่นิดเดียวและเรามองด้วยสายตานะผมมองด้วยสายตานะผมบอกนะไม่ไม่ใช่ว่าผมเข้าข้างลุงชาตินะ
ครับ
ผมมองว่าลุงชาติเขียวกว่า
เกี่ยวกว่าครับ
เขียวกว่า
ครั้งแล้วว่าสามฝาสามฝานี่ก็ใส่สองฝา
หาคอฉีดยาคอ คอฉีดกันตรงนี้
พี่บุญพี่บุญยังแอบใช้ปุ๋ยทางดินอีกเหรอ
ครับ ไม่มีครับมีทีเดียวอ่ะ
มี
วัน
อ๋อครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
เดียวใช้ไปครั้ง
ครั้งเดียว
ทางเดียว
เดียว
ครับ
เฉพาะแต่งนา
อ๋
แต่งหน้า
แต่ง
อ
ครั้งเดียว
หน้าครั้ง
แต่วันนี้
ผม
ลุงชาติไม่มีแต่ง
ใช้เฉพาะแต่งหน้าอย่างเดียว
ครับครับ
หน้า
นะคะ
ไม่มีแต่งหน้าไม่มีรองพื้น
ทีเดียว
อ่า
นี่ครับพี่น้อง แม่งยังยังแม่งครับ โอ้โห
ใหญ่
ลุงชาติ ลุงชาติอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผมตอบนี่นะเนี่ยจะพูด
แล้วลุงชาติ
เมียมาหยดน้ำตูดอีกแกโอ้โห
ถามว่าใช้